บกไปแล้วไปแล้ว โอ้เลขศูนย์ขึ้นแล้ว
ความเคารพเป็นอย่างสูง บัดนี้ใกล้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว เหลือเวลาอีก4 นาที ขอทุกคนทุกท่าน
10:49 นาที
ขอทุกคนทุกท่านนะครับน้อมจิตน้อมใจนะครับเพื่อเราจะถวาย กุศลนะครับแด่องค์แม่ย่าใหญ่ในวันนี้นะครับถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีนะครับ รอเวลาอีกสักครู่นะครับ
เวลา 10:49 นาที ก็ตอนทับเปิดนะ เปิดเลย
ก่อนจะเข้าพิธีกรรมพิธีการนะครับในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดฤกษ์เปิดการยามดี ในวาระ พระพันปี หลวงที่ท่านได้ สวรรคตไปนะครับเราน้อมถวายนะครับทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย สำนึกในพระมหากรุณาธิคุ ญอันหาที่สุดมิได้ สถิตณใจ ปวงชนราษฎรตราบเท่านิรันดรด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ทุกท่านน้อมบุญกุศลนะครับสงบนิ่งนะครับ
อาจารย์
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลมาเลิกแล้ว ขอเรียนเชิญประธานในพิธีแม่ครูหอมหวนเทศรุ่งเรืองจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
เอ๊ะ
สุนันตุโพนโต เยเทวาสังฆาสมาคตาดุราเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ทายบุญมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งสุรสภมตนทะลุงวิมานเดชพระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงประจันทจรแง่งผลพงตนลัสวิงวิหา พระราหูอสุรินทา ตนมืดฟ้ามุงมืดนา ตัวเวหนตนทะลุงวิมานปราสาทในอากาศกับทั้งเท้าจาตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญาราตราธาพญาวิรุฬหาพญาวิรูปคาพญากุเวราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทวดาทั้งหลาย อานใหญ่ยังโยทุกผู้ภาสัตบัวรพานจึงพบกันมาถวายพระทั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวงปวงกุมพันและลิงลำพวนพมพำจากผู้วิญญาณตนทะลงวิมานเทียมพอ กับพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนบน้ำพวนพมพำนางน้อยเมขลาอันหักษา ในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังมนและยาน้ำตกเดินทำหินผา ในภายนาและยานโกงควางเขตปืนแผ่นปัตตภี โบคลานี และยมยา ทุกแรงลามหาไมนิโคโทสีทั้งกิรีแก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีราชางลวงควงและลวงเงไตรีพี เหนือผาใดผาดังคำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา คำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขตตนอยู่ในประเทศทองอาณาเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขาเทพพยดาเจ้า ตนรักษายัง บวรพุทธศาสนา ในขอบเขตขันธเสมาขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายจงเสด็จลงมา ลีลาลงมาประชุมนมกันนาสถานที่นี้เพื่อฟังคำพุงขาทั้งหลายจัดกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสัพเพเทวา สักจังอาราธนานังกะโร มา สาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังข้าพเจ้าทั้งหลายขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์องค์พญานาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลจงลงมาบันดลบันดาลสรรพสิทธิ์พระพรชัยให้แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายณกาลบัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า
ค่ะขณะที่แม่ครูเนาะค่ะกำลังทำพิธีแล้วก็จุดประทัดค่ะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ควันประทัดเป็นตัวเลขค่ะเป็นตัวใดค่ะเราก็จั่งไปติดตามเบิ่งพร้อมๆกันเนาะค่ะลองพินิจพิจารณาเบิ่ง ค่ะ
บ่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เลขศูนย์ขึ้นแล้ว ปาดเลขศูนย์
09
09ว่ะ แอน
09ว่าติ
09ว่ะ
09ว่าติ ละเมียละเมีย
เราเมื่อย โอ้ย่ากะงามงามนะเพิ่นสิริโฉมงดงามคัก ตอนเพิ่นลงอะงาม
สวยงามเอาไว้เฮียบ่ต้องเอานั่นเอาหอยไว้นำ
เอาเฮีย บ่เอาสิไปทิ่มพู้นแหมพู้นเอาไปติไปทิ่มซะจั่งซั้น <laughs> ใหญ่ก็ได้ พู้นมาไว้ไปโคนต้นอิหยังนั่น
คารวะยา ด้วยดอกไม้
<laughs> เที่ยวโหดร้ายมาก
ลูกหลานฝากมานำเด้อปู่เอ้ย
ก็บ่วางไว้พู้นแหมบ่ได้ไปทิ่มไว้จั่งซั้น
ผู้เพิ่นฝากมานำไก่เพิ่นมีโชคมี
ขอโทษเด้อ
จ้าไปเลย
หมานมีโชคมีลาภ บัดนี้ลอยดอกมะลิให้ย่า
อืม อย่าหัวย่าอย่าหัวแม่ <laughs> ย่าก็ส่งพร้อม
จั่งใดเราจะไปจับเนาะ
ฮะ
จับพวงมาลัยอัน
หัว ถูกใจ
<laughs> จับขึ้นทั้งสองอันทั้งงอทั้งนั้น
เออ
จับพวงมาลัยอันติ น้อยหลาย
เอออันนี้ตบท้ายนะ
ก็เพิ่นมาให้พรเพิ่นมาให้โชคกันล่ะย่า
อืม
เฮ็ด
เพิ่นลงมาส่ำนี้ล่ะ
เฮ็ดให้หมู่อันนั้นเกินหมดเหลือแต่ของ
เออ
มันดอกไม้หมด
อืม
กับแม่ครูนะครับเอาพวงมาลัยครับลอยน้ำเอา สวยงามครับ
คนละ19ปีหน้าจำไว้เด้อค่ะผู้ใดอยากถวายก็คนละ19พวง19พวงก็ได้เป็นมาลัยกร
ค่ะ
ล้วนๆ มาลัยกรล้วนๆแล้วก็มีดอกมะลิ
ครับ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ของเพิ่น
อ่าน
พี่พี่พี่เดี๋ยวอันใหญ่ๆ
อันนี้ก็ได้
เออบ่เป็นหยังอันน้อยก็งามคือกันล่ะ
งามคือกันเออ
นั่นล่ะเนี่ยโอ้สวย
คนตาฮักกับคนตะกิม
น่ารักคือกันล่ะ
ยาหัวว่าซั่น
อืม
พวงมาลัยแล้วเห็นแล้วหัวแล้วสะอ่อน
ยาโจกินหัวเว้าสองรอบสามรอบ
แล้วอีกอันนึงอยู่
เอองามงาม
โอ้แฮงงามบัดนี้ไปน้ำน้ำ
งามเอ้ยให้ลูกให้หลานโชคหมานร่ำรวยเด้อยาเด้อ
ขึ้นน่ะน้ำไหลไปแห้งผมมาไล่สายยางไหม
เจ้มันตัน
<laughs> มันตันครับ
เออมันบ่ได้เปิดโดน
สายตัน
เอาอย่างสวยงามบัด อันนั้นเย็นเย็น
ก็ดอกมะลิสวยงามนะครับที่ลูกหลานนะครับ
นี่ก็ดอกมะลินะคะ
ดอกที่ลูกหลานนะครับ
เออบ่เป็นหยังบ่เอาขึ้น อันผู้ใดเพิ่นมันมากอันนี้ล่ะเพิ่นสิรู้จักเหมือนวันที่29คือดอกมะลิล้วนๆย่าเรามัก
ครับ
มะลิมาลัยกรเขาเอิ้นมาลัยกรเป็นวงกลมนะมาลัยกร
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าจุดพลุ คุณแม่ครูสงสัยแนวมักเนาะ90 เนาะ
ครับ
ค่ะ
90 60ก็กันไว้เด้อ90 60 190เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ชั่วกันเนาะค่ะเอาวันนี้ไปฟังยอดผ้าป่านำกัน
สาธุสาธุครับ ครับผม
ขาวของปู่ตา
พ่อทุนไหนแกที่มา
นำพาให้แม่ครู ได้ มีบุญบารมีได้ร่วมสร้าง
100
กับ FC สุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะลูกหลานปู่สิเป็น มาแต่ต่างจังหวัดหรือว่าโคราชนะคะของคุณสุดสวยก็มา ค่ะทีมงานบ้านนาคา บ้านเพียงนะคะบ้าน
นั่งรับมาทั้งทีนะ
มาดาม
ว่าจะได้เที่ยวไปเปิด
เตียง บ้านข้าวสารนะคะ ก็สิได้ร่ำถวายนะคะ ผู้ใดสิร่ำถวายปู่ย่าเริ่มพิธีเอาเพลงแรกก่อน ค่ะแล้วก็จังขอพรองค์เจ้าย่าจังร่ำพร้อมกัน